ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น idle ไอต้ากันอีกแล้วนะครับ มันจะเป็นจังไดมันจะสนุกยังไง เดี๋ยวกันเลย
AZ Screen โปรแกรมเริ่มการทำงานระบบ เอ ไอเรื่องกีตาร์ AZ Screen ไอเรื่อง ไอเรื่องกีตาร์
โอ้
เทรนนิ่งดาต้า
ย
ไอเรื่องกีตาร์กลับไปปุ่ม มันจะแสดงให้คุณเห็นที่ผลกระทบอยู่และเหลืออะไรกลับไปปุ่ม แสดงเคล็ดลับไปปุ่ม แสดงคำแนะนำก่อนหน้าปุ่ม toggle showing tip currently หอยธรรมดาหนึ่ง ซันพิเทค
สักครู่นะเพื่อนๆ
บวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าที เวลาบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าที
โอ้เยอะจัด
กลับไปปุ่ม โอเคปุ่ม แสดงความช่วยเหลือ
เข้ามา
การตก
ตรงนี้
ร้านค้าปุ่ม แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าสิ่งของอุปกรณ์เมนูทักษะปุ่ม กลับไปบันทึกกลับไป บวกหนึ่ง การค้าปุ่ม
นี่กันครับ
บันทึกปุ่ม กลับไป การค้าปุ่ม พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในสามสิบห้านาทีสี่สิบวินาที
อ่า
แสดงความช่วยเหลือการค้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่ม
ขายของก่อน
เมนูทักษะปุ่มอุปกรณ์ปุ่ม สวิตช์พีวีบังกิ้งแอนด์เซลลิ่งปุ่มเซลลิ่งเซลลิ่งสวิตช์พีวีบังกิ้งแอนด์เซลลิ่งปุ่มสีเทา สีเทาโคเวอร์โชคดีหนึ่งอินเวนทอรี่บัตตอน นักกีฬารีซอร์เซสแปดสิบสี่บวกสีเทา สีเทาสี
ขายของกันนะทุกคน
สี สีสีสีเทา สีเทา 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 กำไรต่อหนึ่งชิ้นศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หอย หัวคามัสสองร้อยแปดสิบสองอินเวนทอรี่บัตตอน
ขายก่อน
หัวคามัส ร้านค้าปุ่มสิ่งของเมนูทักษะปุ่มอุปกรณ์ปุ่มการต่อสู้บวกหนึ่งการต่อสู้ปุ่มคอนเฟิร์มเทรดปุ่ม การค้า
อยากจะนั่งทุกคนมาคอมเมนต์
แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่ม ถุงขนาดใหญ่มากปุ่มกรงเล็กๆโคเวอร์โชคดีหนังเบาแคทฟิช ภูเขาเราแบสเก้าปุ่มลิแลคอหนึ่งปุ่ม โคเวอร์โชคดีหนึ่งปุ่ม หนังเบาสิบปุ่มโคเวอร์โชคดีหนึ่งปุ่มหนังเบาแคทฟิชแปดปุ่มลิแลคอหนึ่งปุ่มกบแปดสิบแปดปุ่มแร่เหล็กหนึ่งร้อยสามสิบแปดหอยหายากสิบห้าปุ่ม ตาจิ๋วสิบห้าปุ่ม ลูกยีสามร้อยสิบสามปุ่มเฮเซลนัทหกสิบสองปุ่มปลาบูกิวทอดสองร้อยสี่สิบสี่ปุ่ม แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเมนูการร้านสิ่งเมนูอุปกรณ์การต่อสู้ปุ่ม ไปยังสถานที่ปุ่มกินอาหารปุ่ม
กินอาหารนะ
การ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เฮลฟู
เสร็จแล้ว
ฟื้นฟูสุขภาพได้หนึ่ง ลบไอเทมปุ่ม ตามดูคิวทอดเพิ่มไอเทมลงมากลับไป สิ่งของ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม เมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่ม
สุดยอดเลยทุกคน
เมนูทักษะปุ่มอุปกรณ์ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการต่อสู้ปุ่ม
โอ้ย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานบวกหนึ่ง ถุงขนาดใหญ่มากปุ่มกรงเล็กๆสี่ปุ่มถุงขนาดการต่อสู้เมนูทักษะปุ่มสิ่งของเมนูกลับไป บวกหนึ่ง การค้าปุ่ม แสดงความช่วยเหลือ
อืม
พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในสามสิบสามนาทีสี่สิบวินาที
สามสิบสามนาทีแล้วโอ้โหยาวมาก
แสดงความช่วยเหลือ การค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะกลับไป
สะ
การค้าปุ่มการเก็บเกี่ยวปุ่ม การเรียนรู้และฝึกฝนปุ่ม
กัน
การตกปลาปุ่ม
ตกป่า
แสดงความช่วยเหลือการตกปลา แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะปุ่มอุปกรณ์ปุ่มการต่อสู้ปุ่ม ทรัพยากรสำหรับการตกปลาสถานที่และจำนวนในสินค้าคลังสามร้อยยี่สิบลูกีแปดสี่ร้อยห้าสิบห้าซันฟิช เปลี่ยนจุดตกปลาปุ่ม จุดการตกปลาปุ่มการตกปลาระดับสามสิบสี่
สามสี่แล้ว
การตกปลาประสบการณ์ เศษแปดร้อยหกสิบเจ็ดหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน จุดการตกปลาปุ่ม
แล้วเปลี่ยน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จุดตกปลามั่งไหมทุกคน
เปลี่ยนจุดตกปลาปุ่ม เครื่องการตกปลาสปอตลำธารทิพย์
อ่า
เรื่องการตกปลาปุ่ม ตอนนี้การตกปลาลำธารทิพย์
เปลี่ยนจุดตกปลามั่งนะ ชึบ เปลี่ยนจุดตกปลามั่งนะเพื่อนๆ ตกที่เดิมไปเดี๋ยวมันจะเบื่อนะ
สถานะ ไอเรื่องกีตาร์จุดการตกปลาปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จะเบื่อนะทุกคน
การตกปลาระดับสามสิบสี่การตกปลาประสบการณ์
เวลสามสี่แล้ว
เศษแปดร้อยแปดสิบหกหนึ่งพันหกร้อยจุดการตกปลาปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการตกปลาระดับสามสิบสี่การตกปลาประสบการณ์เปลี่ยนหอกที่ติดตั้งปุ่ม เปลี่ยนหอกไม่มีหอกในสต็อก เครื่องหมายตัวหนอนสามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดลำธารทิพย์แสดงความช่วยเหลือ การตกปลา แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้าสิ่งของปุ่ม เมนูอุปกรณ์ปุ่มการต่อสู้ปุ่มถุงขนาดใหญ่มากปุ่มบวกหนึ่งแคทกรงเล็กๆสี่ถุงขนาดใหญ่มากปุ่ม กรงเล็กๆสี่ปุ่มโคลเวอร์โชคดีหนึ่งหนังเบาสิบปุ่มแคทฟิชสิบเอ็ดปุ่ม ภูทอเราเก้าปุ่มแคทฟิชสิบเอ็ดปุ่มภูทอเราแบสสิบเอ็ดปุ่ม ลิแลคอหนึ่งปุ่มกบแปดสิบแปดปุ่มแร่เหล็กหนึ่งร้อยสามสิบแปดหอยหายากสิบห้าปุ่มตาจิ๋วสิบห้าปุ่มลูกิวสามร้อยยี่สิบปุ่ม เฮเซลนัทหกสิบสองปุ่มลูกิวเฮเซลนัทลาลูกิวทอดเฮเซลนัทหกสิบสองปุ่มลาลูกิวทอดสองร้อยสี่สิบสองปุ่มทองฟ้าหนึ่งปุ่ม แร่ทองแดงเก้าร้อยสิบห้าปุ่มกุ้งสนหนึ่งปุ่ม หัวคามัสสี่ปุ่ม แบล็คเบอรี่หัวคามัสสี่ปุ่มแบล็คเบอรี่ สองร้อยสี่สิบสามปุ่ม รากโลหิตเจ็ดร้อยสามสิบสองปุ่มซันฟิชสี่ร้อยห้าสิบแปดปุ่ม สาหร่ายทะเลสามร้อยเก้าสิบสามปุ่มหอยธรรมดาสองร้อยสามสิบปุ่ม ไม้สนเฮมอล็อก สามสิบสองปุ่ม สิ่ง แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะปุ่ม กลับไป การค้าปุ่มแสดงความช่วย พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในสามสิบเอ็ดนาทีศูนย์วินาที
สามสิบนาทีศูนย์นาที
แสดงความช่วยเหลือการค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะปุ่ม กลับไปการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการค้าปุ่มการเก็บเกี่ยวปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การเรียนรู้และฝึกฝนปุ่ม การเก็บเกี่ยวปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วก็จะให้มันทำไปเรื่อยๆนะ
สถานะ ไอเรื่องกีตาร์การเก็บเกี่ยวปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องเรามานะทุกคน
ไอเรื่องกีตาร์การเก็บเกี่ยวปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องอาจปิดไปนะครับ
ไอเรื่องกีตาร์การเก็บเกี่ยวปุ่ม
แต่เราจะลงอนิเมะในช่องเราเด้อ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน กลับไปหน้าต่างไอเรื่องกีตาร์ บันทึกปุ่ม การทำหัตถกรรมปุ่มบันทึกปุ่มกลับไป การค้าปุ่มแสดงความช่วย พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนยี่สิบเก้านาทีศูนย์ห้านาที แสดงความช่วยเหลือ การค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มเมนูการตั้งค่าร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะปุ่ม กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไป ไปเลยไก่
ไอเรื่องกีตาร์กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ขอโทษทุกคนนะครับเพราะที่สัตว์มากำไกนะ
ไอเรื่องกีตาร์กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ไอเรื่องกีตาร์กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ไอเรื่องกีตาร์กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอออาจจะปัญญาอ่อนนิดนึงนะทุกคน ขอโทษด้วย เชี่ยเอ้ยคิดอะไรตรงนี้
ไอเรื่องกีตาร์กลับไป
มันก็ห่วยนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบ
บันทึกปุ่มกลับไป การค้าปุ่มแสดงความช่วยเหลือ พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในยี่สิบเอ็ดนาทีสามวินาทีแสดง พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในยี่สิบเอ็ดนาทีสิบวินาที แสดงความช่วยเหลือ การแตะสองครั้งเพื่อการค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าสิ่งของเมนู กลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน idle ไอต้ากลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิด แสดงเคล็ดลับไปปุ่ม กลับไปบันทึกปุ่มกลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน แตะที่การค้าปุ่ม แตะที่ศัตรูขึ้นของที่ได้หล่นลงมา การค้าปุ่มบวกหนึ่ง กลับไปบันทึกปุ่มกลับไป แสดงเคล็ดลับไปปุ่มแสดงคำแนะนำก่อนหน้า แสดงแสดงเคล็ดลับ กลับไป การค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม การค้าแสดงความช่วยเหลือ การค้าแสดงบวกหนึ่ง การต่อสู้ปุ่มอุปกรณ์ปุ่มเมนูทักษะปุ่มสิ่งของปุ่มร้านค้าปุ่มเมนูการตั้งค่าแสดงตัวเลือกเพิ่มเติม การค้าแสดงความช่วยเหลือ พันธมิตรการค้าปัจจุบันคุณคุณทิพย์พันธมิตรจะเปลี่ยนในยี่สิบห้านาทีสี่สิบแปดวินาที แสดงความช่วยเหลือการค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าปุ่มร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่มเมนูทักษะปุ่มกลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จะพาไปดูสิ่งของนะครับ
บันทึกปุ่มกลับไป การค้าการการเก็บเกี่ยวปุ่มการเรียนรู้และฝึกฝนการเก็บกลับไปบันทึกปุ่มกลับไปการค้า แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้าปุ่มสิ่งของปุ่ม เมนูทักษะการต่อสู้ถุงขนาดใหญ่มากกรงเล็กๆสี่ปุ่มโคลเวอร์โชคดีหนึ่งปุ่มหนังเบาสิบปุ่มแคทฟิชยี่สิบหกปุ่ม ปูทอเรายี่สิบแปดปุ่ม แบสยี่สิบสี่ปุ่มปูทอเรายี่สิบแปดปุ่ม
โอ้
ลิแลคอหนึ่งปุ่มกบแปดสิบแปดปุ่มแร่เหล็กหนึ่งร้อยสามสิบหอยหายากสิบห้าตาจิ๋วสิบห้าปุ่มลูกิวสามร้อยยี่สิบเฮเซลนัทหกสิบสองปุ่มลาบูกิวทอดสองร้อยสี่สิบสองปุ่ม เฮลาบูกิวทอดทองฟ้าหนึ่งแร่ทองแดงตุ้งสนหัวคามัสแบล็คเบอรี่สองหัวคามัสสี่ปุ่มแบล็คเบอรี่สองร้อยสี่สิบสามปุ่มรากโลหิตเจ็ดร้อยสามสิบสองปุ่ม ซันฟิชสี่ร้อยห้าสิบแปดปุ่ม
โห เยอะมาก
การแตะสองสาหร่ายทะเลสี่ร้อยสามปุ่ม
สี่สาม
หอยธรรมดา สองร้อยสามสิบหกปุ่มไม้สนเฮมอล็อก
อืม
สามสิบสองปุ่ม สิ่งของแสดงความช่วยเหลือ สิ่งของในถุงปัจจุบันยี่สิบสี่จากสามสิบ แสดงสิ่งของ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการตั้งค่าร้านค้า หนังเบาแคทฟิชยี่สิบแปด เฮเซลนัทลาบูกิวทอดทองฟ้าแรดและ แสดงตัวเลือกเพิ่มเติมเมนูการร้านค้าสิ่งของเมนูทักษะปุ่มอุปกรณ์ปุ่มเมนูกลับไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน แอปมาแรง กล้อง ไม่มีป้ายกำกับเอ idle ไอต้า AZ Screen Recorder Open Browser มุมมองเว็บ บันทึกปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็ประมาณประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ